ทันชุดสีอะไรนะวันเนี้ย
สีสีด
ทันทันสีดำปะทันด
อ๋อเหรอสวยกว่าที่พี่ทำไม่เยอะ พี่ทำก็คือไปให้พี่จริงอ่ะ อ๋อค่ะ อย่าลืมกินช็อกโกแลตนะ จ้า thank you
ำแม่เข้าเลยแม่เร็ว เข้าคู่ไป
แต่ทีวันนี้โอเคไหม
เงือบไปไปไม่เงือบไม่เงือบเข้าไปเข้าไปไม่เงือบอันนี้นี่ลูก โอเคค่ะ
อันนี้ตกลงบ้านไหนครับวันเนี้ยอะไรสีอะไร
เชียร์สิ
สีอะไร
นี่บ้านนี้ไม่ไม่อยู่นี่เหรอแน่
ฮะ นั่นแน
แม่ถ่ายให้แบมด้วย
แน่แน่
ฉันยืนข้างเวทีตลอด
ไอ
เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ
เชียร์
กดยังวะ ได้ยังเอาเหรอหนุนกดให้ด้วย
อ่ะแล้ว
ทำอะไรนะ นี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงหน้าเวทีไหมเนี่ย
โอ้โห
คือมัน มัน
จำคนอ้วนๆกับป้าแก่ๆได้อะนึกว่าจะมาหาทัน
วาย ป้าแก่ๆแรงอ่ะ
นี่ธันวาพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
แรงอ่ะธันวา
ฉันก็ไปถ่ายรูปกับธันวา
เดี๋ยว ธันวากลับยัง
ฮะ
ธันวากลับยัง
แล้วไปถ่ายละคร
ทันพูดทันพูดว่ายังไงนะเอาใหม่สิ
เดี๋ยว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  อ้วนๆกับป้าแก่ๆอะ
ทันไม่ได้พูดหรอก
จะดูไหม
โอ้โห
ธันวาเป็นเด็กหยาบคายอ่ะพี่ตุ้มเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องถ่ายให้ก็ได้
เขาชอบไหม
สี่เจ็ด
ไม่ใช่ สายรหัสไอ้นี่เพราะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ เอาใครใครส่ง
หนุนเข้าไปลูกขนุนน้อยเข้าไป
เอาค่ะ
ก่อนจะเข้าไปแล้ว
ท่านี้ด้วยแหละ ต้องทำท่านี้ด้วยแหละ
โอ้โหย
อย่าท้าทำจริง
นี่เราจะทำท่าอะไรดี
เออ
สายแบวสายแบว
เดี๋ยว
ใครอีกอ่ะสอน
คุณนะคะ ชี้ใหม่
สอนเร็ว
สอนเข้าไปค่ะ
สอนลงจริงเปล่าอ่ะ ที่ส่งมา
ฮะ
ลงจริงเหรอ จริงเหรอแว่นสวยนะ
ก็ลงทุกคนไหมแต่เธอไม่เห็นผลเท่านั้นเลยเธอไม่เข้าใจพวกเจ้เท่านั้นแหละ
อันไหน
อันนี้ ช้อนช้อนอันนี้ โอเค
ใครที่กินแบบลงๆส่งรีวิวไปให้ชาเม่หน่อยสิว่าแบบ เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ย
ลงไปกี่โลแล้ว
ลงไปกี่โลแล้ว
เอ่มพิพิมพ์
ได้สวยนะ
ใครยังไม่ถ่ายอีก เมลี
อ๋อให้เขาถ่ายก่อน
อืม มือเข้าเข้าเสียบไปเลย
หาคนถือให้
โอเค
มีคิวอีกเมื่อไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวแววไปก่อน
ข้างหน้าเราก็รวมเด็ดของป่าหลงฟ้าไอ้ยะ
เออใช่
ทำอะไรเป็นพิเศษไหมเราทีมเจอี
อุ๊ย กดไม่ทันเนี้ย
ใส่แว่นทุกคนอย่างนี้เหรอป่าหลงฟ้าเนาะใส่ใส่แว่นกันทุกคน
มาลงฟ้าต้องมีอะไรพิเศษนะ
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องลงทุนใส่แว่นหรอก เดี๋ยวเอาเมจิกเขียนให้
ว้าโอ้
โอ้
ย
ย
แล้วก็ใส่เสื้อเขียวขับเนี่ยนะ
ฮะ
เดี๋ยวแวว
ม้าบอกว่า เฮ้ย
แกชอบมุกหมาวัดเขาไหม
เออชอบ
ห มาวัดยังไง หมาวัดอะ
หมาวัด สวัสดไงก็เรียกเป็นหมาวัด
สวัสดไง
อืมเล่นมุกสดกับ
ไง ดีมากเลยอะ ออกหมาวัด
แขกรับเชิญตลอดอ่ะ คิด
แต่สวัสดตัวจริงสะดุ้งอะไปดิบุ๊กไปดิ
ยิ้มหวานจ้ะ
สวยที่สุดเลย
วันนี้มีความสุขได้เจอคนสำคัญ
อี
เอ้ย
พูดให้ฟินดิ
คนไง เนี่ย
เฮ้ย
ทำอะไรนึกถึง CK ไอ้ CK ถูกแล้วนิดนึง วันนี้มี CK ปะ
ซีเคมาเปล่าวะ นั่นไงนั่นไง
ไม่ กัน
อ๋อ อีพีมไง CK
เนี่ยวันนั้นก็ฟินแล้วไงเชคเคลลี่ไง
ค่ะ
เออ
ดีใจด้วยนะ
ซีเคอยู่เปล่าวะ
CK ไม่มาวันเนี้ย CK รู้ชะตาก็เลยไม่มา CK รู้ว่าเป็นวันของใคร
ไปดิ
อ๋อ CK ก็เชียร์ก้อยไง
เสียก้อย
ชอน เชียร์ก้อยไง คู่จิ้นของเธอ เชียร์ก้อย เออ จีบกันตลอด
เดี๋ยวแววมานี่
มานี่
กันตลอดเลยเจ๊ก้อย
คือในกองนี้ไม่ได้ฟินเพราะเชียร์กับพี่นิวนะ
นะยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ให้นุ่งนิดก่อนก็ได้นุ่งนิดก่อน
มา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  อ่าเดี๋ยวเซ็กซี่นะวันเนี้ยอะไรคะ มาเลยครับครับ ใส่
ครบยัง
วันนี้ดูมีร้านลา ฮะ
ไม่ได้ล้านลาไง.